นี่คือแปลงกะหล่ำปลีที่ปลูกไว้ข้างถนนที่แม่สอดค่ะ วันนี้เราจะไปวัดไทยวัฒนารามกันค่ะ เพราะมาทำงานแล้วขับรถผ่านจึงอยากแวะเข้าไป เปิด Google Map แล้วพิมพ์คำว่าวัดไทยวัฒนาราม ขับรถตามเส้นทางมาได้เลยค่ะ เข้าไปถึงก็มีลานจอดรถกว้างๆไว้ให้จอด ข้างหน้าที่เราเห็นคือศาลาการประเรียน ถัดมาคือวิหารมหามุนี เจดีย์โกนาวิน และศาลารายค่ะ เราจะเข้าไปดูที่ศาลาการประเรียนกันก่อนนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เราไม่ได้ขึ้นไปถึงชั้นบนนะ อยู่เฉพาะชั้นล่างค่ะ พอเข้าไปในศาลาการประเรียน พบว่ามีพระเณรแล้วก็ชาวบ้านนั่งสมาธิกันอยู่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันพระด้วยหรือเปล่า คนแถวนี้เขาเลยมานั่งสมาธิช่วงเวลากลางวันนะคะ ข้างในตกแต่งไว้อย่างสวยงาม เราก้มลงกราบพระแล้วนั่งกันอยู่สักพักโดยไม่ได้พูดอะไรกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนคนที่นั่งสมาธิค่ะ เรานั่งอยู่ในศาลาการประเรียนสักพักหนึ่งก็ลุกออกมาจากที่นั่นค่ะ พอลุกออกมาก็จะเห็นลักษณะของศาลาการประเรียนที่สวยงามมากค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศด้านนอกของตัวศาลาการประเรียนนะคะ อันนี้เป็นมุมข้างๆค่ะ และอยู่ใกล้ๆกันนั้นก็คือวิหารมหามุนี ซึ่งภายในประดิษฐานพระพุทธมหามุนี ที่เป็นพระพุทธรูปจำลองมาจากพระพุทธมหามุนีองค์จริงในเมืองมัณฑะเลย์ประเทศพม่า ตัววิหารมีหลังคาทรงยอดแหลมซ้อนกันหลายชั้นตามศิลปะของพม่านะคะ ที่เห็นสัตว์ที่อยู่ด้านหน้าก็คือสิงห์ เป็นสัตว์ในตำนานที่คอยเฝ้าหน้าวิหาร ซึ่งถือเป็นผู้ปกป้องศาสนสถานตามความเชื่อค่ะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือเจดีย์โกนาวิน หรือบางครั้งเรียกว่าเจดีย์เก้าพุทธคุณค่ะ ข้างๆกันนั้นก็จะมีศาลารายตั้งอยู่ด้านหน้าวัด เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่ออดีตเจ้าอาวาสองค์แรก และเป็นผู้ก่อสร้างวัด มีเทพทันใจพระพุทธบาทและพระมหามุนี เราสามารถมาทำบุญกันได้ที่บริเวณนี้นะคะ เดินออกมาเราก็จะเห็นรูปปั้นหงส์สีทองยืนซ้อนกันสองตัวนะคะ ตามตำนานกล่าวว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงบริเวณลุ่มแม่น้ำสะโดง ทรงทอดพระเนตรเห็นหงส์ทองสองตัวเล่นน้ำอยู่ แต่เนื่องจากเวลานั้นน้ำท่วมจึงเหลือที่ดินเพียงเล็กน้อย หงส์ตัวเมียจึงต้องยืนซ้อนบนหลังหงส์ตัวผู้ พระพุทธเจ้าจึงพยากรณ์ว่าในอนาคตที่แห่งนี้จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาและเป็นเมืองที่รุ่งเรือง ซึ่งก็คือเมืองหงสาวดีนั่นเอง หงส์เป็นสัตว์หิมพานต์ที่ชาวมอญและชาวเมียนมาให้ความเคารพศรัทธาอย่างสูง สื่อถึงความสง่างามความบริสุทธิ์และความอุดมสมบูรณ์ เจดีย์โกนาวิน เจดีย์ทรงระฆังคว่ำสีทองอร่าม ตั้งตระหง่านอยู่บนฐานทรงสี่เหลี่ยมล้อมรอบด้วยเจดีย์องค์เล็กๆ ซึ่งคำว่าโกนาวินในภาษาพม่ามีความหมายที่สื่อถึงความสำเร็จค่ะ เดินเลยจากเจดีย์โกนาวินมาก็จะพบวิหารพุทธประวัติค่ะ ภายในวิหารจะมีการจัดแสดงรูปปั้นปูนปั้นนูนสูงและลอยตัวที่บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติตรัสรู้จนถึงปรินิพพาน รวมถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆในช่วงที่พระพุทธเจ้าเผยแผ่ศาสนา ซึ่งรูปปั้นเหล่านี้จะมีลักษณะและศิลปะแบบเมียนมาหรือไทยใหญ่ที่มีสีสันสดใสและเครื่องทรงที่วิจิตรบรรจง เมื่อเดินเข้าไปข้างในวิหาร ก็จะรู้สึกเหมือนกำลังอ่านหนังสือพุทธประวัติเล่มใหญ่ๆที่กลายเป็นภาพสามมิติ บรรยากาศค่อนข้างร่มเย็นและเงียบสงบกว่าบริเวณด้านนอกที่เป็นลานเจดีย์ค่ะ เหมาะสำหรับการเดินชมอย่างช้าๆ เพื่อดูรายละเอียดของงานปั้นและการลงสีค่ะ เดินออกมาด้านนอกที่อยู่ใกล้ๆกันนั้น ก็จะเห็นต้นโพใหญ่มาก คาดว่าน่าจะมีอายุหลายปีค่ะ บรรยากาศเย็นและร่มรื่นเงียบสงบมากค่ะพระนอนตาหวานมาจากพุทธลักษณะที่อ่อนช้อยและสมจริงตามสไตล์ศิลปะพม่า คล้ายกับพระนอนตาหวานเจ้าทัดยีที่เมืองย่างกุ้ง เป็นพระนอนที่มีขนาดใหญ่มากยาวประมาณ สี่สิบ เมตร ประดิษฐานอยู่ในวิหารโปร่งโล่งขนาดใหญ่ทางด้านหลังของวัด นานๆทีเราจะเจอต้นโพต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำบุญรดน้ำต้นโพกันค่ะ เขาก็จะมีขวดแล้วก็รางน้ำ เราเทน้ำใส่รางไม้ไผ่นะคะ ก็จะไปถึงบริเวณโคนต้นโพค่ะเมื่อเราเดินออกมาทางด้านหน้าวัด ฝั่งซ้ายมือก็จะมีพระพุทธมหามุนีองค์จำลองนะคะ ซึ่งพระมหามุนีจำลองมาจากเมืองมันทะเลประเทศพม่า ถือเป็นหนึ่งในห้าเบญจมหาปูชาสถานสูงสุดของพม่า โดยมีความเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีลมหายใจ เนื่องจากพระพุทธเจ้าได้ประทานลมหายใจไว้ให้ค่ะพระพุทธรูปสวยงามมากนะคะ และนี่ก็คือพระพุทธรูปหินอ่อน องค์พระถูกแกะสลักจากหินอ่อนขาวแท้ๆจากเมืองมันทะเลประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นแหล่งหินอ่อนคุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ก่อนเราจะกลับ ก็บังเอิญได้เห็นการฟ้อนรำค่ะไม่แน่ใจว่าใช่การฟ้อนปิ่นตรา ฟ้อนกินนารี หรือว่าฟ้อนโตรำโตหรือเปล่านะคะ แต่เรา อ่า อันนี้คาดเดานะคะว่าน่าจะเป็นการเฉลิมฉลองในบุญกุศลที่ได้ร่วมทำร่วมกัน เพราะว่าการฟ้อนรำนี้จะทำเมื่อพระและชาวบ้านนั่งสมาธิเสร็จค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวัดไทยวัฒนาราม ศิลปะแบบพม่า ที่คุณค่าควรมาชมสักครั้งนะคะ